อ่า อันนี้เป็นเมืองZADAR เป็นแผนที่ของZADAR นี่คือบริเวณทะเลแอดเรียติก โอ้ นี่คือโบสถ์นี่เป็นยุคโรมัน นี่
นางแบบประจำทริปค่ะ เดี๋ยวต้องบอกกันนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเป็นหินที่ตั้งอยู่เรียงราย
นี่สมัยโรมัน
อ่า สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นโบสถ์ประจำเมืองZADARนะคะ
กำลังได้รับการบูรณะ นี่ให้ดูรอบๆ
ที่มาทางนี้สวย ตอนนี้มาในจังหวะที่ฝนตกพอดีนะคะ แต่ก็ยังดูสวยแบบฝนฝนช่ำ
นี่อย่าลงไปบนดิน
ๆสวยค่ะ